นี่มีเยอะอยู่มีเยอะอยู่อะมีสามคูณสามอันนี้อะไรอะห้าคูณห้ามีสองคูณสองแล้วก็มีแบบนี้ อันนี้น่าจะไม่ work เนาะแล้วก็มีอันนี้อะเดี๋ยวดูก่อนสามสิบอันนะคะทุกคนนี่เลยโอ้โหนี่เดี๋ยวแม่กุ้งจะทำคลิปแจกนะทุกคนจะทำทั้งหมดหกคลิปนะคะ แจกคลิปละห้าอันนะรูบิกนะ
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะดีไซน์ ตอนนี้ดีไซน์ที่ไหนคะ
เปล่าเปล่า
ร้านเป่าเป่านะคะ ทุกคนจังหวัดเชียงใหม่นะ วันนี้นะ แม่กุ้งจะมาซื้อรูบิกใช่ไหมคะดีไซน์ ซื้อไปทำไมคะ
ไปแจก
อะไรนะ
ไปแจก
ซื้อไปแจกใช่ไหมซื้อไปแจก FC นะ ทุกคนที่ดูคลิปเรานะ แต่ว่าจะแจกแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาบอกกันท้ายคลิปเนาะ ตอนนี้เราไปดูก่อนว่ามีรูบิกหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าคราวที่แล้วที่เรามาเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วเนาะลูกเนาะ ไปเข้าไปดูข้างในกัน จะมีแบบไหนบ้าง อ่านี่ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะทุกคน อุ้ยมีด้วยดีไซน์ ไปดูกัน ตรงนี้ก็มีเหรอ เฮ้ยแบบนี้ไม่ดีลูก ต้องมาแบบนู้น นี่มีเยอะอยู่ มีเยอะอยู่อะ นี่ มีสามคูณสามอันนี้อะไรอะ ห้าคูณห้า มีอะไรอันนี้อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยลูก อะไรไม่รู้
อุ้ยอยากได้
มีสองคูณสอง แล้วก็มีแบบนี้ อันนี้น่าจะไม่ work เนาะ แล้วก็มีอันนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ลองก่อนอันไหนลื่น อ่ะ เล่นอยู่ อ๋อ นี่นะทุกคน ตอนนี้มันเป็นรูบิกแบบใหม่แล้วนะ ก็คือนี่ กล่องนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ข้างในอ่ะ เป็นสามสีแบบนี้ เวลาแก้ก็คือต้องแก้ให้มันกลับมาเรียงเป็นสามสี
อันนี้คือฝืดมาก
มีแบบนี้ แล้วก็นี่ อันนี้ก็คือแบบใหม่ มันก็จะเป็นแบบนี้เป็นกากบาท อ่ะ นี่นะทุกคน แล้วก็มีสองคูณสองเอ้ย ไหนนะ นี่สองคูณสองมันก็จะเป็นเหลืองเหลืองแบบนี้เยอะอะดีไซน์ แล้วก็มีแค่เขียวข้างบน คือมันเป็นรุ่นใหม่ๆมาแล้วเนาะ แล้วเราไม่รู้เล่นยังไงนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวแม่กุ้งจะเลือกแบบเก่าไปละกัน ก็คือแบบนี้นะ แบบที่เขาใช้แข่งอะมา เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีกี่แบบมา อ่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็ซื้อรูบิกเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนทั้งหมดกี่อันคะดีไซน์
อ่าสามสิบอัน
สามสิบอันนะคะ ทุกคนนี่เลย โอ้โห นี่ มีแบบสองคูณสองกับสามคูณสามนะทุกคน แม่กุ้งเลือกแบบพื้นฐานมาเนาะ แบบแปลกๆที่มันมาใหม่เราไม่เอาเนาะดีไซน์เนาะ เพราะว่ากลัวว่าจะเล่นไม่เป็นใช่ไหมคะ แล้วก็อยากให้ได้ฝึกแบบนี้กันด้วยนะนี่เลย จะมีทั้งสองคูณสองพาสเทลนะทุกคน แล้วก็อะไรคะ อันนี้สามคูณสามแบบนี้นะ นี่แล้วก็มีสามคูณสามแบบเรืองแสง สองคูณสองสีแจมเนาะนี่แล้วก็มีสองคูณสองแบบคาร์บอนด้วยนะทุกคนก็คือเลือกมาแบบที่ดีไซน์เคยเล่นนะแล้วมันลื่นเนาะเลือกแบบลื่นๆมาเลยนะทุกคนนี่ทั้งหมดสามสิบอันนะแม่กุ้งเอ้ยอันนี้เลยคะ
รูบิกเลโก้
<laughs> รูบิกเลโก้อันนี้ไม่ได้แจกนะอันนี้ดีไซน์มาลองเล่นอะเดี๋ยวแม่กุ้งจะทำคลิปแจกนะทุกคนจะทำทั้งหมดหกคลิปนะคะแจกคลิปละห้าอันนะรูบิกนะแต่ว่าจะไม่บอกนะว่าแจกคลิปไหนบ้างใช่ไหมคะดีไซน์
ใช่
เพราะฉะนั้นนะต้องติดตามคลิปเราให้ดีๆนะทุกคนแม่กุ้งจะทายคำถามนะทุกคนอาจจะทายกลางคลิปหรือว่าทายท้ายคลิปเนาะใครที่สามารถตอบคำถามที่แม่กุ้งถามได้ห้าคนแรกเนี่ยก็จะได้รับรูบิกไปเลยนะแจกฟรีนะเพราะฉะนั้นคอมเมนต์ตอบคำถามก่อนนะเสร็จแล้วใครที่ตอบถูกห้าคนแรกเนี่ยแม่กุ้งจะไปกดหัวใจให้แล้วก็แม่กุ้งจะขอชื่อที่อยู่สำหรับจัดส่งของไปให้อีกทีนึงอย่าเพิ่งรีบพิมพ์ชื่อที่อยู่นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวคอมเมนต์ไม่ทันเพื่อนนะต้องรีบคอมเมนต์เลยนะอะยังไงติดตามคลิปเราไว้ให้ดีนะทุกคนเพราะไม่รู้ว่าเราจะแจกคลิปไหนบ้างใช่ไหมคะดีไซน์เซอร์ไพรส์เนาะจริงๆแม่กุ้งอยากจะแจกทุกคนเลยนะทุกคนโดยเฉพาะคนที่ยังไม่มีเนาะก็ถือว่าอันนี้เป็นของขวัญปีใหม่เซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ